หมายถึง หมายถึงคุณของบิดามารดาและคุณพระพุทธเจ้าอยู่ที่เดียวกัน ที่ศีลที่พวกเราสมาทานไปเมื่อกี้นี่ สรุปแล้วของดีที่สุดในโลกคือศีลถ้ารักษาถ้าไม่รักษาศีลก็ไม่มีอยู่ในดวงจิตดวงใจของพวกเรา มันจะเป็นดวงจิตดวงใจว่างๆเฝ้าๆเฉยๆมีแต่พากระสร้าง บาปสร้างกรรมสะสมในดวงจิตดวงใจของตนเมื่อเมื่อสะสม บาปกรรมทั้งหลายทั้งปวงสะสมในดวงจิตดวงใจมันจะทำจิตใจให้มืดเมื่อจิตใจมันมืดแล้วสิ่งที่ควรรู้มันก็รู้ไม่ได้สิ่งที่ควรเห็นมันก็เห็นไม่ได้สิ่งที่ควรรู้คืออะไรสิ่งที่สิ่งที่ควรเห็นก็คือตนก็คือตนเองน่ะสิ่งควรรู้ก็รู้อะไรรู้ตนเองเห็นตัวเองนี่มันไม่เห็นตนเมื่อไม่เห็นตนแล้วก็มายึดเอาธาตุทั้งสี่ดินน้ำไฟลมของสมบัติของบิดามารดาตนของตนจริงๆคือดวงจิตดวงใจ ดวงจิตดวงใจอันนี้มันเป็นนามธรรมมันมีรูปมีร่างเนี่ยดวงจิตดวงใจธาตุทั้งสี่ธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมที่พวกเรามองเห็นด้วยตาธรรมดาเนี่ยมีแต่น้ำกับดินสองอย่างไฟความร้อนก็ไม่มีตัวมีตนเป็นนามธรรมลมหายใจเข้าออกกับลมหายนอกกับลมมาเดียวกันก็เป็นนามธรรมจิตใจของเราก็ไม่มีตัวมีตนเป็นนามธรรมเพราะฉะนั้นท่านให้มามาปฏิบัติมาตามหาตนตนมามาพิจารณากายร่างกายเรื่องกายถอนกายออกจากใจถอนจิตใจออกจากร่างกายให้มันรู้ให้มันเห็น เพราะว่าก้อนสกุลกายกับจิตใจมันเป็นคนละสภาวะนะ จากคนจะว่าไม่ใช่เดียวกันก้อนสกุลก้อนสกุลกายของพวกเราตัวตัวของเรามันเป็นก้อนธาตุธาตุอะไรล่ะก็ธาตุดินที่กล่าวมาเมื่อกี้นี่ธาตุดินธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมบวกกันอยู่นี่ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลนิสิโตไม่ใช่สัตว์นิสิโอไม่ใช่ชีวิตถุงลมเป็นของว่างเปล่า มันไม่มีอะไรนี่เพราะฉะนั้นให้พวกเราศึกษาให้ไม่เข้าใจ ศีล ศีลศีลกับจิตใจอันเดียวกันทำไมท่านจะให้รักษาศีลรักษาให้มันเป็นอะไรก็รักษาให้มันเป็นศีลเมื่อเมื่อจิตใจเป็นศีลแล้วจิตใจก็จะเป็นธรรมเมื่อจิตใจเป็นธรรมแล้วมันจะเกิดเมตตาสงสารบุคคลอื่นสัตว์อื่นปรารถนาอยากให้บุคคลอื่นสัตว์อื่นต้องมีความสุขกายสบายใจไม่เบียดเบียนตนและบุคคลคนอื่นแล้วก็ไม่เอาเปรียบเอารัดใครไม่ดูถูกดูหมิ่นใครนี่นี่จะอยากให้บุคคลอื่นอื่นก็มีความสุขกาย น่าสบายใจต่างคนต่างเมตตาสงสารซึ่งกันและกันอยู่ด้วยกันมีมากมีน้อยเย็นไม่เดือดร้อนวุ่นวายอันนี้ไม่ขาดศีลขาดธรรม ไม่มองข้ามตนเองเพราะฉะนั้น มันยังยังยังไม่เข้าใจสรุปได้ว่าของดีที่สุดในโลกคืออะไรคือจิตใจคือจิตใจตนเองถ้ารักษาปฏิบัติถ้าที่นี่ ถ้าปล่อยปละละเลยไม่เอาใจใส่มันอาจจะตรงกันข้ามตรงกันข้ามคืออะไรมันจะเร็วที่สุดถ้าไม่เร็วที่สุดแล้วเวลาร่างกายแตกตายทำลายขันธ์ลงไปกรรมชั่วที่หมักหมมอยู่ในดวงจิตดวงใจมันจะผลักดันจิตใจให้ไปเกิดในภูมิที่ต่ำภูมิที่ต่ำที่เกิดที่ไหนภูมิที่ต่ำที่เกิดในเมืองนรกไปเกิดเป็นเปรตไปเกิดเป็นอสุรกายไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานไปเกิดเป็นภูตผีปีศาจมันดีไหมมันก็ไม่ดีเพราะฉะนั้นพวกเราให้สำให้สำให้สำเนียกให้ตื่นตื่นเนื้อตื่นตัวให้ให้มันสมกับว่า พระพุทธศาสนาพุทธะแปลว่าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานนั่นรู้อะไร เห็นอะไรก็รู้รู้ก็รู้ตอนนี้ละเห็นอะไรก็เห็นตอนนี้ละเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าและพระอริยเจ้าทั้งหลายท่านจึงว่าผู้ใดเห็นตนผู้นั้นเห็นธรรมผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเราตถาคต ธรรมก็คือจิตใจของพวกเราทุกคนนี่ละโดยส่วนมากมันไม่เข้าใจไปมองข้ามตนเองไปหาไปหาของดีจากภายนอกเนี่ยเรียกว่าเนี่ยไปหาความสุขภายนอกจริงๆแล้วความสุขอันแท้จริงมันอยู่ในดวงจิตดวงใจของของพวกเรามันอยู่ตรงไหนของอยู่ตรงไหนของมันอยู่ตรงที่มันไม่มีอะไรอยู่ตรงที่มันว่างเพราะฉะนั้นให้มาปฏิบัติมาปฏิบัติให้จิตใจของเราเข้าเข้าไปถึงตรงที่มันว่างตรงตรงที่ไม่มีอะไรนั่นน่ะนี่ถ้าผู้ใดปฏิบัติเข้าไปตรงตรงมาไปถึงจุดนี้ได้มันจะมีความรู้สึก ปัจจัตตังเวทิตโพวิญญูหีติ วิญญูชนผู้ปฏิบัติจะรู้เองเห็นเองของใจของเรานี่ถ้าแยกธาตุแยกขันธ์ออกจากจิตจากใจได้แยกจิตจากใจออกจากธาตุจากขันธ์นี้ได้นั่นละมันจะมีความรู้สึกว่าตนของตนเป็นอย่างนี้ที่พวกปฏิบัติเข้าไปจิตใจสงบ ลึกเข้าไปถึงขั้นอัปปนาสมาธิอันนี้มันมันไม่ใช่มันมันผ่านพ้นไปแล้วมันบอกภพภูมิของจิตเฉยๆบางคนเขาจะผิดว่าตนเองเนี่ยผ่านพ้นผ่านพ้นผ่านพ้นไปแล้วอันนี้มันยังไม่ผ่านมันแสดงภพภูมิของจิตให้รู้ให้เฉยๆหลังจากนั้นไปมันจะมันจะได้เรียกนวดกวดขันข้อวัดปฏิบัติมันให้มันสงบเข้าไปเข้าไปเข้าเข้าไปสงบบ่อยๆลึกเข้าไปเลยมันจะเคลื่อนที่ไปออกออกไปจากพระ พระเคลื่อนเคลื่อนเคลื่อนไปออกจากพระองค์ที่หนึ่งองค์ที่หนึ่งคืออะไรคือพระโสดาพระพระโสดาท่านละอะไร ตัวสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาสีลัพพตปรามาสไม่เห็นจริงตามความเป็นจริงจิตไม่คลายออกของเห็นเห็นจริงเห็นจิตเห็นใจจริงๆนี่แหละจิตใจของพวกเราจะเป็นพระพระนี่ไม่พระนี่ไม่ได้อยู่กับหัวโล้นกับผ้าเหลืองและไม่ได้อยู่กับหัวโล้นกับผ้าขาวไม่ได้เกี่ยวกันผมสั้นผมยาวสีดำสีแดงไม่ได้เกี่ยวจิตใจผมจะเป็นพระถ้าเห็นจริงตามความเป็นจริงน่ะ พระองค์แรกคืออะไรพระองค์แรกคือพระโสดาพระองค์ที่สองคือพระสกิทาคาพระองค์ที่สามคือพระอนาคามีพระองค์ที่สี่คือพระอรหันต์พระองค์ที่ห้าคือพระ พระพุทธเจ้านี่พวกเราเป็นฆราวาสญาติโยม ไม่ ปฏิบัติให้เป็นพระได้ พระองค์แรกละพระโสดาเชื่อมั่นในพระพุทธศาสนาไม่ ไม่สงสัย เห็นเห็นเห็นจริงตามความเป็นจริงถึงจิตที่ใจจริงนี่แหละต้องมีพระเพราะฉะนั้นเราพวกเรามีมีสิทธิ์มีส่วนจะรู้ได้เห็นได้เหมือนกันที่พระพุทธเจ้าท่านรู้ท่านเห็นก็ไปสุดท้ายก็ท่านท่านเห็นทุกข์ไปละ ถ้าผู้ใดเห็นทุกข์มากๆผู้นั้นจะพ้นทุกข์เพราะว่าทำไมจะพ้นทุกข์มันพ้นพอมันทุกข์มากๆหาที่ปองที่วางไม่ได้แล้วจิตใจก็จะย้อนเข้าไปหาต้นตอมันมันทุกข์ที่จริงมันอยู่ที่ไหนย้อนเข้าไปให้ให้ไปให้มันเห็นต้นตอของมันเมื่อเขาไป